ออกธุดงค์กรรมฐานตามคำสัตย์ เมื่อหลวงตาเรียนจบปริญญาสามตามที่ได้ตั้งใจไว้แล้ว ก็มุ่งหน้าออกหาสถานที่สงบสงัด เพื่อเร่งบำเพ็ญจิตตภาวนา เช่นพระอรหันตสาวก เวทีแรก เมื่อภารกิจการเรียนเสร็จสิ้นลงและถึงคราวออกปฏิบัติเต็มตัว องค์หลวงตาจึงออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมา โดยพกหนังสือปาติโมกข์เพียงเล่มเดียวติดย่ามไปเท่านั้น ตอนแรกท่านเจ้าคุณราชกวีพิมพ์ธรรมทโร ต่อมาได้เป็นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ท่านได้เขียนจดหมายมาบอกไว้ว่า วันนั้นท่านจะมารับ แต่ท่านก็ไม่กลับตามคำสัตย์ที่ตั้งไว้ และได้เข้าจำพรรษาที่วัดป่าจักราช ในอำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา นับปีบวชได้แปดพรรษาพอดี ท่านว่าพอเริ่มปฏิบัติอย่างจริงจังขึ้น กลับเหมือนมีมารมาคอยก่อกวน สิ่งที่ไม่เคยรู้สึกไม่เคยเป็นในสมัยเรียนหนังสือ กลับปรากฏขึ้นเป็นความรุ่มร้อน ฝังลึกอยู่ในใจ ท่านเล่าถึงความรู้สึกตอนนี้ว่า แปลกจริงเวลาเราเอาจริงเอาจัง ตั้งแต่อยู่เรียนหนังสือ จิตก็ไม่เห็นเป็น เวลาออกปฏิบัติตอนจะเอาจริงเอาจัง มันจะมีมารหรือยังไงนะ ได้ยินเสียงผู้หญิงก็ไม่ได้ ทำไมเรื่องของราคะ มันแยบทันทีทันทีเลย จนเรางงเหมือนกัน เอ้า เราก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมไม่เคยสนใจกับผู้หญิงเลย ทำไมเพียงได้ยินเสียงผู้หญิงเท่านั้นมันก็แยบ แต่มันก็แยบอยู่ภายในจิตใจต่างหากนะ มันแยบแยบของมัน เอ๊ะ ชอบกลวะ ทำไมเป็นอย่างนี้ ท่านก็ตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะไปหาภาวนาอยู่ในป่าเพื่อฆ่ากิเลส แต่กลับโดนเข้าแต่เรื่องทุกข์ร้อน จากอารมณ์ที่คอยก่อกวนจิตใจ สงครามการต่อสู้ในระยะนั้น ท่านเล่าว่า ไปหาภาวนาอยู่ในป่า ทั้งๆที่จะฆ่ามันอยู่นี่นะ มันเห็นสาวมันก็ยังขยับอยู่นะ โธ่อย่างนี้สิมันเป็นของมันนี่นะ ตัวนี้มันไม่ให้ภาวนากับเรานี่นะ มันจะหาแต่เรื่องของมันอยู่นั่นล่ะ ไปหาภาวนาอยู่ในป่าเราก็บอกตรงๆอยู่นี่นะ พอไปเห็นสาวสวยๆ สวยในหัวใจมันเองนะ เขาจะสวยไม่สวยก็ตาม มันหาว่าสวยสาวคนนี้สวยว่ะ แต่มันสำคัญที่เราปฏิบัติอยู่แล้ว มันขยับมานั่น ตีกันพัวเลยเชียว ไม่ได้นี่ ที่นี้ภาวนาไม่ได้แล้วสิ มันจะเป็นเหตุแล้ว หนีเลย หนีเลยนะ แต่ส่วนมากชนะ เพราะมันตั้งท่าจะฆ่ากันอยู่แล้วนี่ แล้วมันยังมาตั้งหมัดตั้งมวยต่อหน้าต่อตา นี่มันจะไม่ให้โมโหได้ยังไง นี่เรื่องกิเลสมันมีมากน้อยเพียงไร มันจะแสดงอยู่ในใจ มันเป็นข้าศึกของใจ มันเป็นอย่างนี้เป็นตลอดมา เก่งมีมากมีน้อย มันจะเป็นของมันอยู่ในจิตนะ เพราะเราจะฆ่ามันอยู่กับจิต เกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อมาท่านได้พิจารณาย้อนหลัง เทียบสมัยที่ยังเรียนหนังสืออยู่ กิเลสตัณหาราคะก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรมากมาย คงสงบตัวอยู่เงียบๆ ครั้นพอออกปฏิบัติตั้งใจจะฆ่ากิเลสโดยตรง กลับดูเหมือนว่ามันกำเริบเสิบสานมากยิ่งขึ้น ท่านอธิบายเหตุผลที่เป็นเช่นนี้ว่า เวลามาพิจารณาทีหลังไม่ใช่อะไรนะ คือเรามีสติสตังบ้าง เวลายับออกไปมันเลยรู้ รู้ได้ง่าย ไม่ใช่เราเป็นอย่างนั้น มันกลับขึ้นมาก็ไม่ใช่ เวลาผ่านไปถึงได้รู้ อ๋อ แต่ก่อนจิตใจของเรามันมืดมันดำ มันไม่รู้เรื่องรู้ราว เหมือนหลังหมีนี่ แล้วมันจะไปทราบอะไรสีขาวสีด่างสีอะไร มันเป็นหลังหมีเสียหมด ทีนี้พอเราผ่านไปแล้ว ค่อยๆรู้ เวลาจิตละเอียดเข้ามันรู้ได้เร็ว เป็นเหมือนกับว่ามันแสดงกิเลสขึ้นอย่างรวดเร็ว แยบเท่านั้นละพอให้รู้ ไม่เลยจากนั้นจึงได้เร่งกันใหญ่ ยอมมอบกายถวายชีวิตต่อธรรม ที่อำเภอจักราชนี้ท่านได้พยายามเร่งความเพียรทั้งวันทั้งคืน ตั้งแต่มาถึงทีแรกจนตลอดพรรษา โดยไม่ยอมทำงานอะไรทั้งนั้นนอกจากงานสมาธิภาวนาจงกรมอย่างเดียว เพราะได้ตั้งใจไว้แล้วว่า คราวนี้จะเอาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มเหตุเต็มผล เอาเป็นเอาตายเข้าว่าเลย อย่างอื่นไม่หวังทั้งหมด หวังความพ้นทุกข์อย่างเดียวเท่านั้น จะให้พ้นทุกข์ในชาตินี้แน่นอน ขอแต่ท่านผู้หนึ่งผู้ใดได้ชี้แจงให้เราทราบเรื่องมรรคผลนิพพานว่ามีจริงเท่านั้น เราจะยอมมอบกายถวายชีวิตต่อท่านผู้นั้น และมอบกายถวายชีวิตต่ออัตตธรรม โดยข้อปฏิบัติยังไม่ให้อะไรเหลือหรอเลย ตายก็ตายไปกับข้อปฏิบัติ ไม่ได้ตายด้วยความถอยหลัง จิตปักลงเหมือนหินหัก เหตุนี้เอง หลังจากนั้นไม่นานท่านว่าจิตก็ได้รับความสงบปรากฏว่าได้ผลดีตลอดพรรษา อย่างไรก็ตามด้วยความเมตตาสงสารของพระเถระผู้ใหญ่ อยากให้ท่านกลับกรุงเทพเพื่อเรียนต่อในชั้นสูงขึ้นอีก ทีแรกพระเถระท่านก็ฝากผ้าห่มผืนใหญ่พร้อมแนบจดหมายมาถึงโคราช ข้อความในจดหมายมีเพียง สองถึงสาม ประโยค มีใจความว่า ให้มหาบัวกลับกรุงเทพโดยด่วน ให้กลับกรุงเทพโดยด่วน ท่านรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของพระเถระที่มีต่อท่านเป็นอย่างสูง แต่เพราะได้ตัดสินใจแน่วแน่แล้ว จึงมิได้ตอบจดหมายกลับไปแต่อย่างใด แต่อยู่จำพรรษาที่นี่ตลอดพรรษา ครั้นออกพรรษาแล้วท่านจึงมารับกลับคืน และบังคับให้ขึ้นรถไฟไปพร้อมท่านด้วย ท่านเล่าถึงเหตุการณ์ตอนนั้นว่า ทีนี้พอออกพรรษาแล้ว ท่านเขียนจดหมายมาบอก วันนั้นวันนั้นเราจะผ่านไปโคราช บอกขบวนรถมันก็มีขบวนเดียว ออกตอนเช้า ถึงอุบลให้เราไปรอดักอยู่สถานี ท่านจะเอากลับกรุงเทพ ให้เราไปรออยู่สถานี พอไปถึงก็ว่า มหาบัวต้องกลับกรุงเทพ จี้เลยนะ มีแต่ต้องกลับกรุงเทพ กลับกรุงเทพ รถไฟมันจอดนาทีเดียวนี่นะ รถไฟก็ช่วยเราด้วย พูดกันยังไม่สักกี่คำ มหาบัวต้องกลับกรุงเทพโดยด่วนนะ ต้องกลับกรุงเทพ สักเดี๋ยวรถก็เคลื่อน เราก็โดดลงรถไฟไปรอดตัว แปลกอยู่นะ อะไรอะไรก็ดีรู้สึกว่ามันพร้อม มันพร้อมนะ อุปสรรคไม่ค่อยมี ว่าจะออกทางนี้นะ รู้สึกว่าคล่องตัว อย่างผู้ใหญ่ท่านห้ามอย่างเข้มงวดกวดขันอย่างนี้ก็เหมือนกันรอดไปได้ แม้แต่ขึ้นไปสถานีรถไฟ รถไฟก็ยังช่วย สักเดี๋ยว รถไฟก็ยังช่วย สักเดี๋ยวรถไฟก็เคลื่อนที่ปึงปัง ก็โดดลงรถไฟได้เท่านั้น ท่านก็ไม่ทราบจะว่ายังไงไม่ได้รับคำตอบจากเรา เลยตามขู่อยู่เรื่อยนะ ท่านสงสารท่านเมตตามากนะกับเรา มอบให้เราหมดแหละ ในคณะนั้นๆ เป็นคณะใหญ่ เพราะท่านเป็นเจ้าคุณนี่ ให้เราเป็นผู้ดูแลคณะ เพราะฉะนั้นท่านถึงได้เข้มงวดกวดขันในการไปการมาของเรา ท่านไม่ให้ไปไหน เหมือนว่าผูกมัดในตัว เราเคารพในผู้ใหญ่เราก็เคารพ แต่เราเคารพความสัตย์นี้สุดหัวใจ เรายิ่งกว่าผู้ใหญ่ เราจึงหาทางออกจนได้ ได้พบกัลยาณมิตร ในขณะที่พักจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าจักราช จังหวัดนครราชสีมา ท่านมีความประทับใจในธรรมะของเพื่อนพระรูปหนึ่งดังนี้ ท่านชื่อว่าชำนาญเป็นเพื่อนกันเกิดปีเดียวกัน อายุเท่ากันกับเรา ตั้งใจออกปฏิบัติ ท่านเก่งอยู่นะ เจตนาท่านเป็นธรรมมาก ท่านพูดเป็นธรรมน่าฟัง เราไม่ลืมจนกระทั่งบัดนี้ ท่านว่าบิณฑบาตได้อาหารมานี้ ที่จะจัดใส่บาตร อันไหนดีเจ้าของไม่เอา อันไหนดีต้องเอาไปแจกคนอื่นๆ เจ้าของแล้วแต่บุญแต่กรรม เพื่อนฝูงจะให้อะไรก็เอา บาตรเจ้าของไม่มอง ท่านเป็นธรรมท่านฝังใจลึกไม่ลืม ออกปฏิบัติทีแรกท่านภาวนาดีนะ ไปจำพรรษาที่อำเภอจักราช เราก็ออกจากกรุงเทพ ประจำพรรษา ท่านความเพียรดี จากนั้นมาท่านคิดอะไรก็ไม่รู้ ท่านก็ตั้งใจภาวนาดีอยู่ เวลาจะจากกันไปท่านบอกคิดจะกลับไปเรียนซะก่อน เรียนหาอะไรผมก็เรียนมาแล้วจนเป็นมหา จึงออกมาปฏิบัติ ท่านจะไปเรียนหาอะไร เราว่าท่านอย่างนี้ ก็อยากเรียนให้มันรู้ทั้งปริยัติ รู้ทั้งปฏิบัติ อันนี้ท่านก็รู้ปริยัติมาแล้ว ทางปฏิบัติกำลังปฏิบัติอยู่นี้ มันก็พูดได้ละสิ คนหนึ่งยังไม่ได้เรียนยังไม่ได้ปล่อย แล้วท่านก็กลับไปเรียนจริงๆนะ พอท่านได้เป็นมหาก็กลับเข้าป่าทันที ท่านเป็นธรรมนะ ตอนนี้ท่านเสียแล้ว ท่านองค์นี้ ออกปฏิบัติคราวนี้เอาจนกระทั่งอัฐิกลายเป็นพระธาตุ ท่านจริงจังมาก ท่านกับเราสนิทกันมากจริงๆ ให้ร่มเป็นทาน ระยะที่ท่านพักอยู่ที่วัดป่าจักราชนี้ วันหนึ่งเป็นวันที่ฝนตก ฟ้าคะนอง ท่านจึงต้องหลบฝนอยู่ที่กุฏิ สายฝนที่ตกจากท้องฟ้าทำให้ท่านหวนระลึกถึงร่มคันหนึ่ง ซึ่งเคยได้มาจากจังหวัดเชียงใหม่ เป็นร่มที่มีราคาแพงและสวยงาม ขณะที่ท่านกำลังพินิจชมร่มอยู่นั้น มีชาวศรีสะเกษสองสามีภรรยา แต่ไปทำงานอยู่ทางภาคกลาง ได้เดินโซซัดโซเซด้วยพิษไข้ เข้ามาหาท่านหวังจะขอยาแก้ไข้ เพราะเงินติดกระเป๋าแม้สตางค์หนึ่งก็ไม่มี เหตุการณ์ตอนนี้ท่านเล่าว่า เราได้ร่มเชียงใหม่มาคันหนึ่ง โอ้ยสวยงามมากนะ ร่มคันนั้นแต่ก่อนมัน ถ้าราคาถึงสิบสลึงสามบาทเรียกว่าแพงที่สุด ร่มเชียงใหม่ทำนี้เป็นร่มที่ดีที่สุด ได้ร่มมาคันหนึ่งเราก็เอามาชมของเรา ถ้าภาษาอีสานเรียกว่ามาแยงเบิงมันสวย พอดีสองสามีภรรยามา ผัวไข้สั่นงอกงอกแงกแงก มาไม่มีร่มกั้น มาขอยายาก็ไม่มี สั่นงอกงอกแงกแงกอยู่อย่างนั้น พอดีเราก็มีร่มคันหนึ่งจะไปทางไหน จะไปทางไหนล่ะนี่ ไปทางนั้น ทั้งไปทั้งสั่นอยู่นี่ ทั้งฝนก็ตกฟ้าก็ลงอยู่นี่ จะไปได้ยังไง โอ้ยก็ไปอย่างนั้นแหละจะกลับบ้านศรีสะเกษ โยมผู้ชายเป็นไข้ตะเกียกตะกายมานี่ เวลาฝนตกฟ้าลง ไม่มีร่มกั้น หนาวตัวสั่นตลอดมาก็เลยเป็นการเพิ่มไข้เข้าไปอีก เอาซะร่มคันนี้สวยงามมากแน่นหนามั่นคงเอาเราให้ เขาก็ไม่รับ เพราะเห็นว่ามันเป็นของใหม่ของดี ก็เลยว่าโอ้ย แล้วยาคูคำเรียกพระทางอีสาน จะใช้ไหนล่ะ เราบอกว่าให้ด้วยความพอใจ ขอให้รับไปด้วยความพอใจ เพื่อไปบรรเทาทุกข์นะ เขามองดูหน้าเราเลิกลากแล้วก็มองดูร่ม เราก็ว่าเอาเอาไป เขาจะไม่เอา เขาก็ไม่เห็นแก่ได้อย่างเดียว เขายังเห็นแก่เราอีก นี่แหละธรรมต่อธรรมเข้าถึงกัน เขาไม่ใช่เป็นคนขี้โลภ ทั้งๆที่เขามาขอนะ เวลาเราให้ของดีๆ เขาไม่อยากรับ เราก็ต้องบังคับให้เขาเอาไป เขามองหน้าเราแล้วมองร่ม เราว่าใช้อันไหนก็ช่างเถอะ เรามีร่มใหญ่อยู่นี่ ร่มก็มีอยู่นี่ ก็กุฏิยังไง นี่แหละร่มใหญ่ของเรา เอาร่มน้อยไปเถอะ เอาไปบรรเทาทุกข์ เพราะเรามีกุฏิแล้ว ร่มในวัดนี้ก็พอมี ถึงยังไงก็ตามเถอะ ผู้ที่เป็นอย่างนี้มีความจำเป็นมากกว่าผู้ที่อยู่ในวัด เอาไปเถอะ บังคับให้เอานะ ไม่งั้นเขาจะไม่เอา เราก็เลยไม่ลืม เรายังไม่ได้ใช้แหละร่มคันนี้ อย่างนี้แหละน้ำใจ เขาคงจะไม่ลืมที่เขาได้รับจากเรา เราให้เขาเรายังไม่ลืม เขาจะลืมได้ยังไง นี่แหละน้ำใจ นี้มันไม่ลืมกันนะ จากนั้นแกให้พรด้วยนะ แกพูดว่าโอ้ย เอาของดิบของดีให้ ขอให้ท่านจงเจริญรุ่งเรืองในธรรมเด้อ ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยมีกับเขาสักที ที่แกพูดเช่นนี้เพราะร่มคันนี้ยังเป็นของใหม่อยู่ ท่านเองยังไม่เคยได้ใช้สักครั้งเลย เมื่อได้ร่มไปแล้วทั้งคู่จึงต่างดูแล้วดูเล่า พลิกทางนั้นทางนี้อย่างชื่นชมในความงามและความดีใจ จนลืมทุกข์พิษไข้ไปได้ชั่วขณะ เพราะไม่เคยมีของดีๆเช่นนี้มาก่อน เมตตาจิตของท่านที่มีแต่ให้ของดีๆแก่ผู้อื่นเช่นนี้ เป็นสิ่งที่มีอยู่ประจำนิสัยของท่านมาแต่เดิมและตลอดมา นิมิตตาปะขาวบอกเก้าปีสำเร็จ ที่จักราชโคราชขณะที่ท่านกำลังนอนภาวนาอยู่นั้น จิตรู้สึกสงบและค่อยยุบยอบเข้าไป หดตัวเข้ามาเข้ามาสู่ความสงบ แต่ก็ไม่มากนัก พอรู้สึกได้ว่าสงบ ปรากฏว่าเกิดนิมิตแปลกประหลาดขึ้น เป็นนิมิตที่ท่านจำได้ถนัดชัดเจนดังนี้ มีตาปะขาวคนหนึ่งเดินมายืนต่อหน้า ประมาณวาหนึ่งเศษเศษ ตาปะขาวนั้นอายุประมาณห้าสิบ หรืออย่างสูงก็ไม่เลยหกสิบ มีรูปลักษณะพอดีทุกสัดส่วนพอดีทุกอย่าง แต่ผิวพรรณรู้สึกจะค่อนข้างจะมีสีเนื้อค่อนข้างขาว พอมายืนตรงหน้าเรา เราก็ดูแก แล้วพอมองทางเราแกก็ก้มลงแล้วนับข้อมือให้เราดู พอถึงข้อที่เก้า รู้สึกว่าหนักมือตรงนี้ เขาเลยเงยหน้าขึ้นมาดูเราแล้วบอกว่า เก้าปีสำเร็จ พอจากนั้นจิตของเราก็ถอยออกมาจึงพิจารณาว่านี่เราก็บวชได้เจ็ดปีแล้วทำไมสำเร็จง่ายนักนะ ใช่หรือภาวนาเก้าปีสำเร็จ จากนั้นมันก็ภาวนาเอาใหญ่เลยนะจะให้เก้าปีสำเร็จ พอครบพรรษาที่เก้าออกพรรษาแล้วจิตมันยังเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมอยู่อย่างนั้นจะสำเร็จได้ยังไงจิตคนมันเป็นบ้าอยู่อย่างนี้จะเอาอะไรมาสำเร็จเอหรือจะเริ่มนับตั้งแต่เก้าปีที่เราเริ่มออกปฏิบัติพรรษาที่แปดเป็นพรรษาที่ออกปฏิบัติท่านเก็บความสงสัยในนิมิตตาปะขาวนี้ไว้อยู่ในใจลึกๆเพียงลำพังพร้อมกับความตั้งใจในการปฏิบัติจิตตภาวนาอย่างจดจ่อต่อเนื่อง นิมิตบอกเหตุครั้งนี้จะเป็นจริงหรือไม่อย่างไรผลการปฏิบัติของท่านเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แพ้ผู้หญิง เมื่อออกพรรษาแล้วท่านก็ตั้งใจจะเร่งเดินทางไปหาหลวงปู่มั่นในทันที แต่ญาติโยมที่จักราชกลับพยายามชะลอท่านไว้ทั้งทางตรงและทางอ้อมจนต้องยอมในที่สุดดังนี้ ที่แรกออกพรรษาแล้วเราก็เคยพูดแล้วว่าเราแพ้ผู้หญิง ผู้หญิงเขาดัดสันดานเขาเอาผ้าสังฆติของเราเข้าไปในบ้านเขาจะให้เราอยู่เสียก่อนรอรับกฐินให้เราออกพรรษาเราจะเร่งมาหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ความหมายของเราน่ะเราบอกเราจะไม่รับเราจะไม่อยู่มาเถียงกันเสียโธ่ผู้หญิงคนนี้มันก็เก่งเหมือนกันนะ เป็นเมียนายจ่าลูกตัวเล็กๆน่ารักมากตอนเย็นๆแม่จะเอากาแฟให้ลูกส่งมาให้เรา เพราะฉะนั้นจึงสนิทกันเข้าใจไหมผัวเขาเป็นนายจ่าจ่าสิบโทหรือจ่าสิบเอกเราลืมแล้วชื่อจ่าเบ้าแม่เขาชื่อแฉ่งลูกชายเขาตัวเล็กๆน่ารักชื่อเจริญมันก็ติดพันกันขนาดนั้นทีนี้พอออกพรรษาเราก็เตรียมจะรีบมาหาพ่อแม่ครูจารย์มั่นเขาก็รีบมาขอให้รอทอดกฐินซะก่อน เขากำหนดกฐินวันนั้นเราก็บอกเรารอไม่ได้ไม่ได้แกก็เอาใหญ่เลยมาร้องไห้ต่อหน้านี่สิที่มันดัดกันสุดท้ายแพ้ผู้หญิงไปที่ไหนแพ้แต่ผู้หญิงนะเราเป็นยังไงไม่ทราบ ซัดกันอยู่นี่มันก็ร้องไห้ต่อหน้าเราเราก็เฉยไม่สนใจแต่เราเผลอสิผ้าสังคติเราไปบิณฑบาตซ้อนมาซ้อนผ้ามาแล้วก็มาพับวางไว้ต้นเสาข้างหลัง แกก็นั่งซัดกับเราอยู่นี่พอเสร็จแล้วเราก็ไปจัดอาหารแจกกันตอนฉันจังหันแกก็ด้อมเข้ามาข้างหลังแล้วเอาผ้าสังคติไปแล้วแกก็ไปเฉยเลยพอจะลงศาลาปั๊บหันหน้ามาหาท่านจะไปอุดรก็ไปเสีย แล้วก็มีลักษณะยิ้มยิ้มนะโอ้โห มันร้องไห้นะตะกี้มันลงไปแล้วมาพูดท้าทายเราท่านจะไปอุดรก็ไปเสียนะมียิ้มยิ้มนิดนึงเราก็เฉยทีนี้พระเลยมาสะกิดไม่ใช่เขาเอา ไม่ใช่เขาเอาหมัดเด็ดใส่แล้วเหรอหมัดเด็ดอะไร ก็เห็นเขายิ้มยิ้มไม่ใช่เขาเอาผ้าสังคติไปแล้วเหรอ กูตายไปแล้วทีนี้ นี่สิยอมเขา เพราะเอาไปแล้ว ยังไม่แล้วยังมาสืบหากับพระอีก เอาผ้าสังฆติพระท่านไปนี้ผิดวินัยข้อไหนข้อไหน พระท่านก็ชี้แจงให้ทราบตามหลักพระวินัย ออกพรรษานี้ปราศจากจีวรผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ คือไม่ต้องอยู่ครบ ธรรมดาผ้าจีวรต้องมีอยู่ครบตลอดคืน ส่วนกลางวันไม่ได้กำหนดนะ แต่เวลาออกพรรษาแล้วนี่ อานิสงส์พรรษาครอบไปได้หนึ่งเดือน จึงปราศจากผ้าไตรจีวร เช่นสังฆติ สบงจีวรผืนใดผืนหนึ่ง ปราศจากได้ เขาเอาไปแล้วก็เรียกว่าปราศจากแล้วใช่ไหม เขาเอาไปผืนหนึ่งแล้ว เขามาสืบถามพระ ได้ความแล้วเขายิ่งมั่นนะ ท่านจะไปเมื่อไหร่ล่ะอุดรมาใส่เรา ท่านจะไปอุดรเมื่อไหร่ เราโมโหพอแล้ว แพ้เขาอย่างหลุดลุ่ย นี่แหละเรื่องของมัน เลยต้องรอ พอรับกฐินแล้วก็บึงเลยเทียวนะ บึงมาไม่ทัน ท่านไปได้สามวันแล้ว มหันตทุกข์จากจิตเสื่อม เมื่อรับกฐินแล้วท่านก็ออกจากจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าไปจังหวัดอุดรธานีทันที ตั้งใจว่าจะไปจำพรรษากับหลวงปู่มั่นที่วัดป่าโนนนิเวศ อุดรธานีแต่ก็ไม่ทัน หลวงปู่มั่นเพิ่งได้ไปสกลนครได้สามวัน จึงได้มาที่บ้านตาดเพื่อทำกรด ขณะที่เริ่มทำยังไม่ทันเสร็จดี กลับปรากฏว่าในด้านสมาธิของท่าน เริ่มเสื่อมลงเสื่อมลง ท่านเล่าถึงเหตุการณ์ในตอนนี้ไว้ว่า เราก็เดินทางมาจังหวัดอุดรธานีเพื่อมาตามหาท่านพระอาจารย์มั่น ท่านมีความเจริญในด้านสมาธิ ก็ปรากฏว่าเสื่อมลงที่บ้านตาด ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตน การเสื่อมครั้งนี้เนื่องจากการทำกรดคันหนึ่งเท่านั้น และการมาอยู่บ้านตาดยังไม่ถึงเดือนเต็ม จิตรู้สึกเข้าสมาธิไม่ค่อยสนิทดีเหมือนที่เคยเป็นมา บางครั้งเข้าได้ แต่บางครั้งเข้าไม่ได้พอท่านเห็นท่าไม่ดีจะฝืนอยู่ไปก็ต้องขาดทุน จึงรีบออกจากที่นั่นทันทีไม่ยอมอยู่ ก่อนนั้นสมาธิไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะ แน่นปึงทีเดียว แน่ใจว่ามรรคผลนิพพานมีแล้ว เพราะจิตมันแน่นปึงไม่สะทกสะท้านกับอะไร แม้ขนาดนั้นก็ยังเสื่อมได้ แค่ทำกรดหลังเดียวเท่านั้น ท่านเปรียบว่าเหมือนกับเคยเป็นมหาเศรษฐีมีเงินหมื่นแสนล้านมาก่อนแล้วจู่ๆมาล่มจมสิ้นเนื้อประดาตัวด้วยเหตุอันใดอันหนึ่ง ผู้ที่เคยมีเงินมากมายขนาดนั้น ย่อมร้อนกว่าผู้ที่หาเช้ากินค่ำ และไม่เคยมีเงินหมื่นเงินแสนล้านนั้นมาก่อนเลย ผู้นั้นจะเอาอะไรมาเสียใจในความล่มจมของเงินก้อนนั้นได้ ในเรื่องเช่นนี้ก็เช่นกัน ภาวะที่จิตเจริญด้วยสมาธิก็เปรียบเหมือนผู้เป็นมหาเศรษฐี มีเงินก้อนใหญ่นั่นเอง ท่านกล่าวถึงภาวะนี้ว่าเป็นภาวะที่จิตรู้สึกเข้าสมาธิไม่ค่อยสนิทเหมือนเคยเป็นมา บางครั้งเข้าได้ แต่บางครั้งเข้าไม่ได้ ภาวะเสื่อมนี้มันถึงขนาดจะเป็นจะตายจริงๆ เพราะทุกข์มาก เหตุที่ทุกข์มากเพราะได้เคยเห็นคุณค่าของสมาธิที่แน่นปึงมาแล้ว แล้วก็กลับเสื่อมเอาชนิดไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเลย มีแต่ฟืนแต่ไฟเผาหัวใจตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืน ทั้งยืนเดินนั่งนอน จึงเป็นทุกข์เพราะอยากได้สมาธินั้นกลับมา มันเป็นมหันตทุกข์จริงๆ ก็มีคราวที่จิตเสื่อมนั่นแหละที่ทุกข์มากที่สุด ความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นจริงจังของท่านเพื่อที่จะครองชัยชนะในการต่อสู้กับกิเลสให้ได้นี้ ทำให้ไม่มีสิ่งใดจะมาเป็นอุปสรรคต่อความตั้งใจจริงของท่านได้ เพราะยอมต่อสู้ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ท่านจึงมักพูดเสมอว่า ถ้ากิเลสไม่ตาย เราต้องตายเท่านั้น จะให้อยู่เป็นสองระหว่างกิเลสกับเราไม่ได้ ข่าวอันเป็นมงคล ด้วยเหตุที่หลวงปู่มั่นรับนิมนต์ไปจังหวัดสกลนครเสียก่อน ทำให้ท่านต้องออกจากบ้านตาดเลยไปพักอยู่ที่วัดทุ่งสว่างจังหวัดหนองคาย ท่านเล่าถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นว่า ตอนนี้ล่ะตอนมาจากโคราช พรรษาแปดมาจากโคราช ว่าจะตามหาพ่อแม่ครูอาจารย์ให้ทันมันก็ไม่ทัน ท่านไปได้สองสามวันแล้ว เราก็เลยออกไปเที่ยวทางอำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ทางโน้นเป็นดงเป็นป่าทั้งนั้นนะ ไปที่ไหนสะดวกสบาย บ้านเป็นบ้านเฉพาะดงรอบหมดเลย ตอนที่เรามาพักอยู่ที่วัดมัชฌิมวงศ์ บ้านเหล่าใหญ่ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนั้นเป็นดงทั้งหมด เราไปพักอยู่ทางด้านตะวันออก ไม่ได้อยู่ในเขตวัด ไปอยู่ในป่าอีกทั้งๆที่วัดนี้ก็เป็นป่า มีพระอยู่ในวัด นอกเขตวัดไปนี้ไม่มีพระ เราก็ไปอยู่ในป่าเหมือนกัน ต้นไม้นี่โหยสูงจรดเมฆ ต้นยางทั้งนั้น แต่ก่อนก็มีแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ มันเป็นดงจริงๆ ศาลามีก็ไม่ได้หลังใหญ่โตอะไร มีศาลาหลังเดียวเล็กๆ กุฏิกระต๊อบกระต๊อบอยู่ในป่า ถึงอย่างนั้นเราก็ยังไม่อยู่ ออกไปอยู่โน่นอีก นอกเขตนั้น อยู่ในป่าไปอีก เขาบอกว่าทางป่าช้า เราอยู่ทางป่าช้านั่นละ ไปพักภาวนาอยู่นั่น เป็นดงทั้งหมดรอบวัด เป็นดงทั้งหมดเลย ดงสัตว์ ดงเสือ ดงเนื้อเต็มไปหมด จนกระทั่งถึงบ้านชัยวานวังสามหมอ มันต่อกันไปนี้เป็นดงใหญ่ แปดพรรษาออกจากนี้ไปหนองคายที่อำเภอท่าบ่อ ไปพักวัดอรัญญิกาวาส อำเภอท่าบ่อ อยู่ในป่า เป็นดงจริงๆ ต่อมาพักอยู่กับท่านอาจารย์กู่ธรรมทินโน ต้นปีพ.ศ. สองพันสี่ ร้อยแปดสิบห้า มันเป็นทุ่งกว้างขวาง บริเวณนั้นมีแต่ทุ่ง ทุ่งนา ล้อมรอบหมด วัดทุ่งสว่างก็เป็นเกาะท่ามกลางทุ่งนา ท่านอาจารย์กู่ ท่านอยากให้เราอยู่ด้วย ไม่อยากให้ไปไหน ไปพักรออยู่ที่วัดทุ่งสว่าง เพื่อจะได้ไปหาท่านอาจารย์มั่น ตอนนั้นยังไม่มีกำหนด แต่จะต้องไปแน่ๆ พอดีมีพระองค์หนึ่งชื่อพระศรีนวล เพิ่งมาจากวัดบ้านโคกนามนแล้วเผอิญเข้าไปพักด้วยกันที่วัดทุ่งสว่าง เราถามท่านว่ามาจากไหน มาจากบ้านนามน ท่านพระอาจารย์มั่น ฮือ ทีนี้ขึ้นเลย ขึ้นทันทีเลยนะ เพราะเราได้ยินชื่อว่าท่านอาจารย์มั่น รู้สึกตื่นเต้นดีใจ จึงถามย้ำเข้าไปอีก ท่านจึงว่ามาจากท่านอาจารย์มั่น เวลานี้อาจารย์มั่นพักอยู่ไหน พักอยู่บ้านนามน แล้วก็มีพระเณรอยู่กับท่านมากน้อยเพียงไร แปดถึงเก้า องค์ ท่านไม่รับพระมาก อย่างมากขนาดนั้นเท่านั้นแหละ ได้ทราบว่าท่านดุเก่งใช่ไหม โห ไม่ต้องบอกละ พอไล่ไล่หนีเลย พระองค์นั้นว่างั้นเลยนะ พอเราได้ยินดังนี้แทนที่จะคิดเป็นผลลบกับหลวงปู่มั่นกลับรู้สึกถึงจิตถึงใจกับความเด็ดของหลวงปู่มั่น และแอบคิดอยู่แต่ผู้เดียวในใจว่า อาจารย์องค์นี้ล่ะจะเป็นอาจารย์ของเรา ต้องให้เราไปเห็นเอง ท่านจะดูแบบไหนแบบไหน ครูบาอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศไทยมานานขนาดนี้ จะดุจะด่าขับไล่สายส่งโดยหาเหตุผลไม่ได้นี้เป็นไปไม่ได้ ท่านพักอยู่ที่วัดทุ่งสว่างสามเดือนกว่า จากนั้นพอถึงเดือนพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ท่านก็เดินทางออกจากหนองคายไปจังหวัดสกลนครเพื่อมุ่งสู่หลวงปู่มั่นต่อไป